เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Law Abiding Citizen แล้วก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลยผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าคาวเขาทำงานเป็นตำแหน่งวิศวกรและเขาก็อาศัยอยู่ในบ้านอยู่กับครอบครัวของเขามีลูกสาวที่น่ารักหนึ่งคนแล้วก็ภรรยาของเขาอยู่ๆมันก็มีคนมาเคาะบ้านเขาพอคาวลองเปิดประตูเขาก็โดนตีหน้ามีโจรสองคนบุกเข้ามาในบ้านเขาแล้วก็จับคาวมัดเอาไว้จากนั้นก็ไปจับเมียของเขาอีกไอตัวหัวหน้าโจรก็บอกว่าให้คาวเนี่ยอย่าฝืนชะตาตัวเองและเขาก็เสียบไปที่ท้องของคาวแค่นั้นมันยังไม่พอไอโจรคนนี้มันก็แทงเมียของคาวด้วยแถมพยายามจะข่มขืนเธออีกไอโจรอีกคนหนึ่งที่มาด้วยกันมันก็บอกให้เพื่อนมันเนี่ยพอได้แล้วของแล้วก็ขโมยมาเยอะแล้วรีบหนีกันดีกว่าคาวก็ได้แต่นอนดูเมียเขากำลังโดนทำร้ายแล้วอยู่ๆลูกของเขาก็เดินออกมาหาพอดีไอ้โจรคนนี้มันก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายจากเมียของเขากลายเป็นลูกของเขาแทนแล้วแน่นอนโจรทั้งสองคนก็ถูกจับผู้ชายคนนี้มีชื่อว่านิกเขาก็เป็นทนายความมือดีมีอัตราว่าความชนะถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่นิกสามารถว่าความโดยที่อัตราชนะของเขาสูงก็เพราะว่านิกแทบจะไม่ค่อยรับทำคดีที่เขาจะมีโอกาสแพ้เลยแล้วตอนนี้เขาก็มารับทำคดีให้คายแล้วจากที่ตำรวจสอบปากคำโจรทั้งสองคนดาร์บี้ตัวหัวหน้าโจรมันให้การปรักปรำลูกน้องของตัวเองว่าลูกน้องของเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนฆ่าเมียของคายแล้วก็ฆ่าลูกของเขาด้วยคายยิ่งฟังยิ่งงงและดาร์บี้มันจะโดนโทษอะไรทั้งๆที่มันเป็นคนฆ่าเมียกับลูกของเขาเองแท้ๆนิกบอกว่าดาร์บี้มันจะโดนโทษฆ่าโดยไม่เจตนาคายเขาก็พอรู้กฎหมายอยู่บ้างเขารู้ว่าข้อหานี้มันติดคุกแค่ไม่กี่ปีไม่ใช่เหรอเดี๋ยวมันก็ถูกปล่อยออกมาแล้วแล้วหลักฐาน ดี เอ็น เอ ของลูกเมียของเขาที่เปื้อนเสื้อของดาร์บี้ล่ะหลักฐานพวกนั้นไม่มีผลอะไรเลยหรือไงแถมเขายังเห็นมันฆ่าเมียกับลูกของเขากับตาตัวเองอีกกฎหมายทำอะไรคนนี้ไม่ได้เลยเหรอนิกบอกว่าไอ้เรื่อง ดี เอ็น เอ ที่อยู่บนเสื้อเนี่ยมันกลายเป็นว่าหลักฐานมันอ่อนเกินไปแถมตอนที่คุณเห็นเมียกับลูกตัวเองถูกฆ่าตอนนั้นคุณก็ใกล้จะหมดสติอยู่แล้วคดีความมันก็เลยไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะเอาผิดดาร์บี้แล้วถ้าขืนคายเอาเรื่องนี้ไปพูดในชั้นศาลไอ้ทนายฝั่งตรงข้ามมันจะยกเรื่องนี้มาเป็นประเด็นได้เผลอๆคายเองอาจจะเป็นคนแพ้คดีความเองก็ได้แล้วกลายเป็นว่ามันต้องขึ้นศาลอีกหลายปีแถมคายเองอาจจะเสียเงินอีกเป็นล้านเพื่อให้ชนะคดีความแต่ถ้าให้การตามที่เขาบอกดาร์บี้มันจะติดคุกประมาณห้าปีส่วนลูกน้องของมันจะโดนโทษประหารคายยิ่งฟังยิ่งงงทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าคนฆ่าเมียของเขาคือใครแต่แม่งก็เอาผิดมันไม่ได้นิกบอกว่าเรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวแต่แค่เราต้องหาหลักฐานที่มันพิสูจน์ได้และเอามาชี้แจงในชั้นศาลคายก็พยายามขอร้องบอกให้นิกอย่ายอมอีกฝั่งหนึ่งเลยจะให้มันลอยหน้าลอยตาไปอย่างนี้ได้ไงนิกเขาบอกว่าเสียใจด้วยแต่เขาตกลงไปแล้วว่าทุกอย่างมันต้องให้การตามนี้แล้วพอวันขึ้นศาลศาลก็มีคำตัดสินเหมือนกับที่นิกได้บอกกับคายก็คือลูกน้องของดาร์บี้มันต้องโดนโทษประหารชีวิตส่วนดาร์บี้ก็ติดคุกแค่ไม่กี่ปีแล้วตอนที่นิกเอาคำสารภาพมาให้ดาร์บี้เซ็นดาร์บี้มันก็บอกกับนิกว่าน่าสงสารลูกน้องเขาเหมือนกันนะแต่ว่าชะตามันฝืนยากเออเองอย่าพลาดมาแล้วกันพอออกมานักข่าวก็รอสัมภาษณ์นักข่าวก็สงสัยว่าดาร์บี้กับลูกน้องโดนโทษอะไรกันบ้างนิกเขาให้สัมภาษณ์ว่าลูกน้องของดาร์บี้น่าจะโดนโทษประหารส่วนดาร์บี้มันให้ความร่วมมือกับตำรวจดีมากโทษของเขาก็เลยติดคุกห้าปี ทุกคนเนี่ยก็ต่างสงสัยว่าโทษของดาร์บี้มันเหมาะสมแล้วจริงๆเหรอส่วนทางดาร์บี้เขาก็มาขอบคุณนิกที่ทำให้เขาได้รับโทษแค่นี้จากนั้นตำรวจก็พาตัวดาร์บี้ไปที่คุกส่วนคายก็ยืนเฝ้าดูเหตุการณ์ทั้งหมดและเขาก็เดินกลับโดยที่ไม่พูดอะไรกับใครเลยจากนั้นเวลาก็ผ่านไปสิบปีแล้ววันนี้ก็เป็นวันประหารลูกน้องของดาร์บี้นิกเขาก็ต้องมาดูการประหารครั้งนี้ด้วยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็มีชื่อว่าซาร่าตอนนี้เธอก็เป็นทนายความฝึกหัดซึ่งนิกก็เป็นคนคอยสอนเธออยู่แล้วสำหรับการประหารครั้งนี้นิกก็เลยพาซาร่ามาดูด้วยแล้วซึ่งการประหารคนสมัยนี้มันจะใช้วิธีฉีดยาคนให้ตายแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มการประหารแล้วก่อนที่เอมจะตายเขาก็บอกกับทุกคนว่าเขาไปที่นั่นก็จริงแต่เขาไม่ได้ฆ่าคนพวกนั้นเลยตอนนี้พวกคุณทุกคนกำลังประหารผิดคนแต่ว่าคำพูดของเอมก็ไม่ได้ช่วยให้หยุดการประหารได้เลยจากนั้นก็ต้องเริ่มการประหารเจ้าหน้าที่ก็เริ่มฉีดยาทั้งสามเข็มสำหรับการประหารแบบนี้นักโทษจะตายโดยที่ไม่ทรมานมากแต่พอเป็นกรณีของเอมพอเขาได้รับยาเข็มที่สามไปดูเหมือนว่าเขาจะทรมานผิดปกติทุกคนในห้องก็สงสัยว่าทำไมยามันออกฤทธิ์แบบนี้ปกติยามันไม่เคยออกฤทธิ์แบบนี้เลยแล้วพอดิ้นไปได้สักพักหนึ่งสุดท้ายเขาก็ตายอยู่ดีพวกตำรวจก็เลยพากันมาที่นี่นี่เขาก็ถามพัสดีว่าตกลงไอ้เครื่องประหารมันทำงานยังไงกันแน่พัสดีเขาบอกว่าจริงๆมันก็แค่ฉีดยาสามเข็มเข้าไปในร่างกายคนจากนั้นคนที่ได้รับยาก็จะตายแต่เป็นการตายแบบทรมานน้อยที่สุดแต่ว่าไม่ใช่แบบที่เราเห็นมาแน่นอนการตายแบบทำให้ทรมานมันผิดกฎหมายตอนนี้ทุกคนก็เลยสันนิษฐานไปก่อนว่าบางทีเครื่องมันอาจจะทำงานผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่งเขาก็เจอของอะไรบางอย่างมันตกอยู่หลังเครื่องประหารแล้วมันก็มีตัวอักษรเขียนไว้ว่าอย่าฝืนชะตานิกก็เป็นคนเดียวในนี้ที่รู้ว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดของใครเขาบอกว่าดาร์บี้คู่หูของเอมตอนที่บุกเข้าบ้านคายมันพูดกับคายไว้ว่าอย่าฝืนชะตาตัวเองแล้วดาร์บี้มันก็เคยพูดคำนี้กับเขาเหมือนกันตอนที่เจอกันในศาลตำรวจทุกคนก็เลยมุ่งเป้าไปที่ตัวดาร์บี้พอเปิดประวัติของดาร์บี้มาดูไอ้ดาร์บี้มันติดคุกคดีนี้แค่สามปีเองเพราะว่ามันได้ลดหย่อนโทษโอ้โหกฎหมายประเทศเราร่วมกันฆ่าคนติดคุกแค่สามปีส่วนดาร์บี้ตอนนี้เขาก็อยู่ที่บ้านวันๆมันก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากเมายาอยู่ๆก็มีคนโทรศัพท์มาหาและเขาก็พูดว่าแกเนี่ยคือดาร์บี้ใช่ไหมตำรวจกำลังมาจับเพราะว่าแกมียาเสพติดในครอบครองพอดาร์บี้มันเห็นตำรวจมันก็เลยรีบวิ่งหนีพอตอนที่วิ่งมันก็คุยโทรศัพท์ไปด้วยมันก็ถามว่าจะเอาไงต่อดีไอคนในสายก็บอกว่าตอนนี้รีบเช็ดลายนิ้วมือจากปืนออกแล้วก็รีบทิ้งปืนไปซะแกไม่ได้พกกระสุนสำรองมาด้วยไม่ใช่หรือไงเก็บปืนไว้มันก็ไม่มีประโยชน์จากนั้นก็วิ่งไปที่ซอยซอยหนึ่งตรงนั้นมีรถตำรวจกับตำรวจอยู่เขาลมยาตำรวจไว้แล้วอีกไม่นานตำรวจมันคงฟื้นรีบไปที่นั่นแล้วก็ใช้รถตำรวจหนีออกมาดาร์บี้ก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้นี่เป็นใครแต่เขาแค่รู้สึกว่าถ้าทำตามไอ้คนนี้เขาจะรอดจากการโดนตำรวจจับพอดาร์บี้เห็นรถตำรวจเขาก็รีบขึ้นไปแล้วก็แย่งปืนของตำรวจมาจากนั้นก็สั่งให้ตำรวจคนนี้ขับรถหนีออกไปแล้วพอหนีรอดดาร์บี้มันก็คิดจะยิงตำรวจคนนี้ทิ้งตำรวจคนนี้ก็ขอร้องว่าอย่ายิงเขาเลยเขายังอยากเจอหน้าลูกเมียเขาอยู่พอกำลังคุยกันอยู่มันก็มีคนโทรเข้ามาในโทรศัพท์ดาร์บี้พอฟังเสียงดูทำไมเสียงมันชัดจังวะเหมือนอยู่แถวนี้เลยตำรวจคนนี้ก็คือคายปลอมตัวมาพอดาร์บี้ยิงปืนที่ปืนมันก็มีเข็มซ่อนอยู่คายถามว่านี่จำเขาได้หรือเปล่า ดาร์บี้เคยเข้าบ้านเขาครั้งหนึ่งไงตอนนี้ดาร์บี้ก็พูดอะไรไม่ได้เพราะว่าเข็มที่ออกจากปืนมันเป็นยาที่ทำให้อัมพาตจะออกฤทธิ์ทำให้ตัวขยับไม่ได้แต่ประสาทสัมผัสอย่างอื่นทุกอย่างยังทำงานได้ตามปกติเอาง่ายๆก็คือดาร์บี้แค่ขยับไม่ได้แต่ว่ารู้สึกทุกอย่างจากนั้นคายก็จับดาร์บี้ไปที่โกดังร้างเขาก็เตรียมอุปกรณ์สำหรับทรมานทุกอย่างเอาไว้พร้อมทั้งสายรัดห้ามเลือดทั้งน้ำเกลือเอาไว้ยืดชีวิตได้หน่อยหนึ่งแล้วก็มีเครื่องวัดการเต้นหัวใจด้วยเอาไว้ดูว่าตายหรือยังอย่างแรกที่คายทำก็คือจับดาร์บี้ฉีดอะดรีนาลีนเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวดาร์บี้จะสลบไปซะก่อนก่อนที่เขาจะทรมานเสร็จพอคายเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างจนพร้อมจากนั้นเขาก็เริ่มทรมานดาร์บี้แล้วพอเช้าอีกวันหนึ่งคายก็ออกจากโกดังร้างส่วนนิกเขาก็นั่งคิดอยู่ว่าไอ้ฝีมือที่ห้องประหารเนี่ยมันเป็นฝีมือของใครถ้าดูจากประวัติของดาร์บี้ทุกคดีที่มันทำมันจะมาจากความโหดเหี้ยมทั้งนั้นแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ห้องประหารมันเป็นการใช้ไหวพริบมากกว่านิกเขาคิดว่ามันไม่น่าใช่ฝีมือของดาร์บี้ส่วนตอนนี้ทางพวกตำรวจพวกเขาก็เพิ่งเจอศพของดาร์บี้แล้วจากหลักฐานทั้งหมดดาร์บี้ถูกแยกชิ้นส่วนออกยี่สิบห้าชิ้นแขนขาทั้งหมดถูกตัดออกและแถมเปลือกตาถูกคว้านออกด้วยทำให้หลับตาไม่ได้พวกเขาก็พยายามคิดว่าเป็นฝีมือของใครแต่ดูจากหลักฐานทั้งหมดไอโกดังที่ดาร์บี้ตายมันเป็นโกดังของคายคนที่ดาร์บี้เคยฆ่าครอบครัวเขาเมื่อสิบปีก่อนแล้วดูจากประวัติของคายเขาเป็นวิศวกรนักประดิษฐ์มาก่อนแล้วแถมยังคิดค้นอุปกรณ์อะไรได้ตั้งเยอะแยะแล้วเมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อนเขาขายสิทธิบัตรแล้วก็ทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อมาซื้ออสังหาในเขตอุตสาหกรรมแล้วก็รอบๆสนามบินพวกตำรวจก็เลยมุ่งเป้าไปที่คายส่วนคายก็เหมือนรู้ตัวว่าเขากำลังจะถูกจับเขาก็เลยถอดเสื้อผ้าทั้งหมดแล้วก็ยอมมอบตัวจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ลองตรวจค้นบ้านของคายตำรวจก็ถามนิกว่าไอคนนี้มันเป็นทนายเหรอนิกบอกว่าไม่ใช่ไอคนนี้มันเป็นวิศวกรแล้วมาอ่านหนังสือกฎหมายทำไมพอจับคายมาได้เขาก็ถูกสอบปากคำแต่คายไม่ยอมพูดอะไรกับใครเลยนิกก็เลยต้องมาคุยแทนนิกก็ตั้งคำถามทั่วไปคุณเนี่ยชื่อคายเชลตันใช่ไหมอ๋อใช่ครับแล้วคุณก็ขอไม่ให้ตั้งทนายขึ้นมาด้วยใช่ไหมก็ใช่เหมือนกันงั้นคุณก็เป็นคนฆ่าดาร์บี้ใช่หรือเปล่าคายตอบว่าเขาอยากให้มันตายเพราะว่ามันฆ่าเมียฆ่าลูกของเขาแล้วเอมลูกน้องของดาร์บี้ด้วยหรือเปล่าคายก็บอกว่าอยากให้มันตายเหมือนกันเพราะว่าทั้งคู่มันสมควรตายงั้นคุณก็เป็นคนคิดแผนฆาตกรรมทั้งหมดใช่ไหมผมคิดแผนอยู่ในหัวทั้งหมดคิดมันมาตลอดเลยนิกบอกว่าโอเคจบละเขาก็คิดว่าเขาได้คำสารภาพมาทั้งหมดเอ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปไหนมานั่งคุยกันก่อนนิกก็ถามว่าแล้วจะอะไรอีกก็เรื่องมันจบแล้วเนี่ยเขาได้คำสารภาพมาแล้วมันจะใช่หรือเปล่าคุณทนายคำพูดประโยคไหนของเขาที่เป็นคำสารภาพเหรอไหนลองบอกมาหน่อยคำพูดที่บอกว่าเขาอยากฆ่าดาร์บี้น่ะเหรอคำนี้เป็นใครไม่พูดบ้างทั้งดาร์บี้แล้วก็เอมสมควรตายใช่ไหมเรื่องมันก็แน่นอนอยู่แล้วหรือว่าคำตอบที่บอกว่าเขาคิดแผนไว้ในหัวทั้งหมดแล้วถ้าใครเกิดเจอเรื่องแบบเขาบ้างมันก็ต้องมีคิดกันบ้างถูกไหมนิกบอกว่าแต่เรารู้ว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของคุณรู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ว่าต้องพิสูจน์ในชั้นศาลได้คุณเองไม่ใช่เหรอที่เป็นคนบอกเรื่องนี้แต่ว่าศพดาร์บี้ถูกเจอในโกดังที่คุณเป็นเจ้าของไม่ใช่เหรออ้าวแล้วมันกลายเป็นว่าเขาเป็นคนฆ่าดาร์บี้หรือไงเขามีอสังหาตั้งหลายที่แถมโกดังนั้นยังเป็นโกดังร้างอีกไอ้พวกขี้ยามันก็ชอบเข้าไปอยู่ที่นั่นแหละไอ้เรื่องที่ดาร์บี้ติดยาใครๆก็รู้บางทีก็อาจจะโดนใส่ร้ายเอาก็ได้ทำไมนิกไม่คิดเรื่องนี้บ้างนิกเขาเลยถามว่าตกลงใครต้องการอะไรกันแน่ ปกตินิกต้องเป็นคนต่อรองกับฆาตกรใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เขาจะเป็นคนต่อรองบ้างเดี๋ยวเขาจะให้คำสารภาพความจริงทั้งหมดแต่ว่าตอนที่เขาติดคุกเขาอยากได้เตียงนุ่มๆสักเตียงหนึ่งเอาเตียงยี่ห้อหลุยเซนาเอาตัวท็อปเลยด้วยเขาอยากจะนอนสบายๆนิกก็ยืนคิดอยู่แป๊บหนึ่งเขาก็บอกว่าไม่ให้ดีกว่าได้เลยเดี๋ยวเจอกันพอนิกเดินออกมาอัยการก็เดินมาคุยกับเขาอัยการเขาคิดว่ากับอีกแค่ที่นอนแลกกับคำสารภาพมันคุ้มนะมันไม่ต้องทำให้พวกเราวุ่นวายด้วยแล้วตอนนี้ที่บ้านของนิกมันก็มีคนส่งดีวีดีมาให้ลูกสาวของนิกก็เลยเปิดดูมันก็เป็นวิดีโอที่ดาร์บี้ถูกฆ่าเมียของนิกก็เลยรีบโทรมาบอกนิกก็คิดว่าไอ้คนนี้มันแสบจริงๆแล้วแถมวิดีโอนั้นมันก็ใช้เป็นหลักฐานไม่ได้อีกเพราะว่ามันใส่หน้ากากเอาไว้ทั้งสามคนก็เลยตกลงกันว่างั้นก็ลองทำตามที่มันขอดูเผื่อมันจะให้คำสารภาพแล้วจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงพัสดีก็เอาที่นอนมาเปลี่ยนให้คายไอ้พวกที่อยู่ในคุกก็โวยวายพวกเขาเองก็อยากได้เหมือนกันพัสดีเขาก็เตือนไว้ก่อนจริงๆคายไม่น่าทำแบบนี้หรอกเพราะว่าในนี้มีพวกขี้ฉาเยอะระวังจะอยู่ลำบากแล้วกันจากนั้นไม่นานคายก็ถูกขึ้นศาลเพราะว่าขั้นแรกคือการยื่นให้ประกันตัวนิกเขาบอกกับศาลว่าด้วยความที่คายมีทรัพย์สินอยู่มากแล้วถ้าเกิดศาลให้คายประกันตัวมันก็จะมีความเสี่ยงทำให้เขาสามารถหนีออกนอกประเทศได้แล้วดูจากสภาพการตายของเหยื่อมันค่อนข้างทารุณเพราะฉะนั้นคายจึงไม่เหมาะอย่างยิ่งแก่การประกันตัวจากนั้นก็ถึงเวลาที่คายต้องพูดบ้างเพราะว่าคายสละสิทธิ์ที่จะไม่มีทนายเขาก็เลยต้องให้การเองคายบอกกับศาลว่าที่ผ่านมาเขาเป็นพลเมืองดีมาโดยตลอดแล้วนี่ก็เป็นคดีแรกที่เขาโดนแถมฝ่ายโจทก์ยังไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่บอกว่าเขาเป็นคนผิดแล้วการที่หน่วงเหนี่ยวเขาไว้ในคุกมันก็เหมือนเป็นการละเมิดรัฐธรรมนูญอย่างหนึ่งคดีตัวอย่างก็มีให้เห็นอย่างคดีของเดวิลแมคโดนัทพออ้างเรื่องรัฐธรรมนูญขึ้นมาศาลก็เลยเข้าข้างคายเธอก็เลยมีคำสั่งตัดสินให้มีการอนุญาตประกันตัวได้ส่วนนิกก็พยายามคัดค้านคายเขาเอาแต่ยืนมองนี่หรือว่ากฎหมายแล้วอยู่ๆเขาก็ตบมือขึ้นมาเพราะกฎหมายมันเป็นแบบนี้ไงเขาถึงไม่สบอารมณ์เลยทั้งๆที่ก็เห็นอยู่ว่าเขาฆ่าคนไปสองคนและแค่เขามีข้อมูลอ้างนิดๆหน่อยๆศาลก็เกือบปล่อยตัวเขาไปแล้วถามจริงนี่บ้ากันทั้งศาลเลยหรือไงเนี่ยหลังจากนั้นคายก็ด่าศาลไม่พักเลยพวกของนิกก็ยิ่งงงอยู่ๆมันจะพูดสารภาพขึ้นมาทำไมวะเมื่อกี้มันจะเกือบได้ปล่อยตัวอยู่แล้วสุดท้ายคายก็โดนจับแล้วก็สั่งห้ามให้มีการประกันตัวนิกยิ่งได้เห็นเขายิ่งงงเข้าไปใหญ่ไอคนนี้มันต้องการอะไรกันแน่จากนั้นนิกก็ไปคุยกับคายอีกรอบหนึ่งเขาก็ถามว่าคายต้องการอะไรหรืออย่างต่อไปคายจะอ้างกับศาลว่าเขาเป็นคนสติไม่ดีอย่างนั้นเหรอคายบอกว่าเขาไม่ทำแบบนั้นหรอกทีนี้ก็เห็นหรือยังว่ากฎหมายบ้านเมืองนี้มันเป็นยังไงและเขาก็เคยพูดไว้ว่าถ้านิกหาเตียงมาให้เขาเขาก็จะให้คำสารภาพนิกก็เลยถามว่าคายใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าดาร์บี้คายก็บอกว่าใช่ในดีวีดีอันนั้นเขาเป็นคนฆ่าดาร์บี้เองแหละนิกเขาบอกว่าขอละเอียดกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งได้เลยจัดให้คายบอกว่าเขาตัดนิ้วดาร์บี้ด้วยกรรไกรตัดกรตัดอัณฑะด้วยเลื่อยตัดเหล็กทีนี้ละเอียดพอหรือยังนิกก็เลยถามแล้วเรื่องเอมล่ะโอ้เรื่องนั้นง่ายจะตายเขาแค่แฮกเข้าไปในระบบของบริษัทนำส่งสลับตัวเลขแค่ไม่กี่ตัวจากนั้นก็สับเปลี่ยนกับสารเคมีตัวเดิมเอาเป็นตัวที่ออกฤทธิ์ช้าที่สุดนิกเขาบอกว่าไม่ต้องพูดแล้วตอนนี้เขาได้ข้อมูลทุกอย่างมาครบอ้าวแล้วเอาไงต่อเขาก็จะกลับบ้านส่วนคายก็ไปเข้าคุกเอ้าแค่นั้นเหรอจริงๆเขามีคำสารภาพอีกคำหนึ่งแต่ว่าก็ต้องมีของมาแลกเหมือนเดิมมื้อเที่ยงวันนี้เขาอยากกินสเต็กชิ้นใหญ่ที่ร้านคาวิตโก้ ขอแบบสุกปานกลางด้วยแล้วก็มีติดไหม้นิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเอาลำโพงมาให้ฟังเพลงด้วยตอนกินข้าวเขาชอบฟังเพลงนิกก็ถามว่าแล้วจะเอาอะไรมาต่อรองคายบอกว่าชีวิตวิลเลโนแล้วกันแล้วมันคือใครว่าวิลเลโนพอลองหาข้อมูลดูวิลเลโนก็คือคนที่เคยเป็นทนายของดาบี้พอลองโทรไปหาที่บ้านเมียของเธอก็แจ้งความว่าตอนนี้เรโนหายไปสามวันแล้วคายเขาก็พูดกับกล้องว่าตอนนี้เรโนยังมีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอาอาหารมาส่งให้เขาตอนเที่ยงด้วยเพราะฉะนั้นอย่าสายเด็ดขาดสุดท้ายนี้เขาต้องสั่งอาหารมาให้จริงๆแต่ว่าก่อนที่จะเอาอาหารเข้าเรือนจำได้มันก็ต้องผ่านระบบสแกนซะก่อนเพื่อดูว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรหรือเปล่านิกบอกว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกห้านาทีมันจะเที่ยงเขาคิดว่าพวกเราควรรักษาเวลาดีกว่าแต่ว่าทั้งพัสดีกับตำรวจทุกคนบอกว่าช่างมันดิแค่สายนิดเดียวจะเป็นอะไรไปและเพื่อความมั่นใจพัสดีก็สั่งให้สแกนอีกรอบหนึ่งจากนั้นก็เอาอาหารมาส่งให้คายแล้วพอเอาอาหารมาเสิร์ฟที่ห้องคายเขาก็ถามว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ยพัสดีตอบว่าเที่ยงตรงคายก็ถามนิกว่าใช่หรือเปล่านิกบอกว่าเที่ยงแปดนาทีนี่ไงเป็นกันซะอย่างเงี้ยบอกให้ตรงเวลาก็ไม่เคยตรงเวลากันเลยนิกก็ถามอีกรอบหนึ่งตกลงว่าเรโนอยู่ที่ไหนคายก็ตอบเป็นพิกัดไปและเขาก็บอกให้ทุกคนรีบกันด้วยเพราะว่าตอนนี้พวกคุณสายกันมากแล้วพวกนิกกับตำรวจก็เลยนั่งฮอไปที่ที่ว่าส่วนคายก็นั่งกินข้าวอยู่เขาก็รู้สึกว่าถ้าไม่แบ่งข้าวให้เพื่อนร่วมห้องขังของเขาเขาคงโดนกระทืบแน่นอนเขาก็เลยชวนเพื่อนร่วมห้องมากินกับเขาด้วยแล้วแถมด้านนอกยังมีเพลงให้ฟังอีกแล้วพอคายมาถึงพิกัดที่ว่าเขาก็เจอกระเป๋าของเรโนแสดงว่าเรโนน่าจะถูกฝังอยู่แต่พอเปิดหลุมมาก็เห็นว่าเรโนตายไปแล้วเพราะว่าเขาขาดออกซิเจนจนตายข้างในหลุมมันก็มีถังออกซิเจนให้เรโนหายใจแล้วมันก็ถูกตั้งเวลาให้ตัดตอนบ่ายโมงสิบห้าพวกเราขับฮอมาถึงที่นี่ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีถ้าเกิดว่าคายได้กินมื้อเที่ยงตรงเวลาเรโนก็รอดส่วนทางคุกตอนนี้คายก็แอบเก็บกระดูกของสเต็กเอาไว้แล้วก็เอากระดูกมาแทงคอเพื่อนร่วมห้องขังของเขาส่วนทางพวกตำรวจกับนิกพวกเขาคิดว่าบางทีพวกเราไม่น่าไปคุยดีกับคายหรอกน่าจะเล่นบทโหดกับมันบ้างแต่พอนิกโทรกลับไปที่คุกตอนนี้คายมาถูกสั่งย้ายเข้าไปในห้องขังเดี่ยวมันก็กลายเป็นว่าพวกนิกทำอะไรคายไม่ได้อีกเขาก็ได้แค่เยี่ยมอยู่ด้านนอกพอมาถึงห้องขังเขาก็ถามว่าคายทำแบบนั้นทำไมแล้วไปฆ่าเพื่อนร่วมห้องทำไมอย่าบอกนะว่าแค่โมโหที่มื้อเที่ยงมาไม่ทันถึงกับต้องฆ่าคนเลยเหรอคายบอกว่าไม่ใช่หรอกแต่ว่าคนทุกคนต้องรักษาคำพูดแล้วก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พวกเขากระทำด้วยนิกคิดว่าพูดกับคายตอนนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์เขาก็เลยกลับดีกว่าอัยการบิลก็มาคุยกับนิกเขาบอกว่าเขาตามสืบเรื่องการเงินของคายเหมือนกันแต่ว่าทางกระทรวงกลาโหมไม่ยอมพูดอะไรเลยแต่พอลองค้นไปค้นมาเขาก็เจอคนคนหนึ่งผู้ชายคนนี้เคยทำงานอยู่กับคายพอมาถึงผู้ชายคนนี้ก็พูดว่าตอนนี้คายเชลตันสติแตกแล้วเหรอไม่น่าเชื่อว่ามีคนทำให้เขาสติแตกได้แล้วก่อนอื่นก่อนที่จะคุยกันให้ทั้งสองคนจำไว้เลยว่าเขาไม่เคยมาที่นี่และพวกเราก็ไม่เคยคุยกันวิวพยายามถามว่าตกลงนี่เราเจอกับใครอยู่ spy ของกระทรวงกลาโหมหรือไงโอ้ยเรื่อง spy มีเยอะแยะเต็มไปหมดอย่างเช่นเขาแต่ว่าคายเป็นแผนกคิดเขาคิดวิธีที่ทำให้พวกเราฆ่าคนได้ง่ายที่สุดเขาก็ขอบอกได้เลยว่าคายนี่แหละคือคลังสมองของคนของแท้เลยแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งพวกเราได้รับเป้าหมายให้สังหารคนคนหนึ่งขนาดใช้จรวดนำวิถีก็แล้วใช้โดรน Predator ก็แล้วขนาดขับเครื่องบินเจ็ตยิงถล่มพวกเรายังฆ่าคนนั้นไม่ได้เลยพ่อมันต้องเป็นไอรอนแมนแน่ๆพวกเราก็เลยต้องตามคายมาให้เขามาช่วยคิดแก้ปัญหาให้หน่อยเขาก็เลยคิดค้นเส้นใยไฟเบอร์เทสลาขึ้นมามีเกลียวแบบปรับได้ซุกอยู่ในเน็กไท พอสองวันต่อมาไอ้คนนั้นก็ตายมันขาดอากาศหายใจตายเพราะว่าผูกเนคไทที่คายทำขึ้นมาเอาเรื่องง่ายๆเลยที่จะบอกก็คือทุกอย่างที่พวกคุณทำคายอาจจะได้ยินหรือว่าเห็นอยู่ก็ได้แล้วตอนนี้ที่เขาติดคุกอยู่มันก็เพราะแค่เขาอยากติดคุกทุกการกระทำของเขามีนัยยะทั้งหมดอย่างเพื่อนร่วมห้องขังของเขาคิดหรือว่าเขาแค่ฆ่าส่งเดชมันก็แค่หมากตัวหนึ่งที่เขาเดินแค่นั้นแหละสรุปง่ายๆเลยก็คือใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีลูกเมียของเขาทุกคนตายหมดแน่นอนนี่ก็ถามอีกรอบหนึ่งว่าตกลงว่าเราหยุดเขาไม่ได้เลยใช่ไหมเอางี้ดีกว่าเดินเข้าไปเข้าห้องขังของเขาแล้วชักปืนยิงจ่อหัวไปเลยถ้าคายเชลตันคิดจะฆ่าใครคนนั้นไม่มีสิทธิ์รอดหรอกงามไส้แล้วไงพวกเราทั้งสองคนก็เลยรีบมาคุยกับศาลพวกเขาก็ขอร้องให้ศาลออกคำสั่งใหม่ให้มีการจำกัดช่องทางการติดต่อกับคายทั้งหมดศาลก็งงว่าทำเพื่ออะไรตอนนี้เราก็จับเขาขังเดี่ยวแล้วไม่ใช่เหรอถ้าขืนพวกเราทำมากกว่านี้มันจะละเมิดสิทธิมนุษย์เอานะทั้งสองคนก็ยืนยันที่จะทำแบบนั้นผู้พิพากษาก็บอกว่าโอเคได้เลยแต่คำสั่งของเธอจะมีผลแค่ไม่กี่วันเท่านั้นงั้นก็รีบทำเรื่องนี้ให้มันจบแล้วกันพอมีคนโทรมาเธอก็เลยรับโทรศัพท์กำลังฮัลโหลเลยพูดได้แค่ฮายังไม่ทันโหลก็โดนยิงซะแล้วทั้งสองคนนี่ตาเหลือกเลยจากนั้นนิกก็รีบไปหาคายเขาก็ถามว่ารอบนี้ฆ่าผู้พิพากษาเลยเหรอที่ทำไปทั้งหมดเพื่อแก้แค้นแค่นี้เนี่ยนะคายถามว่านี่คิดว่าที่เขาทำทั้งหมดเพื่อแก้แค้นเหรอตลอดสิบปีที่ผ่านมาเขาจะฆ่าทุกคนที่ไหนตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้หรือต่อให้เป็นครอบครัวของนิกเองก็ตามเขาจะฆ่ายกครัวยังได้เลยถ้าเขาอยากจะทำนิกขอเตือนไว้เลยว่าห้ามยุ่งกับลูกเมียของเขาเด็ดขาดไม่งั้นได้เจอกันแน่นิกเขาเลยถามคายว่าตกลงที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเพื่ออะไรก็เพื่อกฎหมายปัญญาอ่อนพวกนี้ไงถึงเวลาที่มันต้องเปลี่ยนได้สักทีแต่ถึงคายจะทำอะไรมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกและเขาก็มั่นใจได้เลยว่าคายกับคนที่คอยช่วยเหลือเขาอยู่ทุกคนต้องได้รับโทษทั้งหมดคายเขาก็ท้านิกเลยว่าถ้างั้นก็ลองหาให้เจอแล้วกันว่าพวกของเขาคือใครแต่ว่าเขามีข้อเสนออย่างหนึ่งเขาจะให้โอกาสนิกครั้งสุดท้ายคือถอนข้อกล่าวหาของเขาทั้งหมดแล้วก็ปล่อยตัวเขาออกจากที่นี่ก่อนพรุ่งนี้หกโมงเช้าแล้วถ้านิกไม่ทำเขาจะฆ่าทุกคนไม่ให้เหลือแล้วพอนิกได้ยินคำขู่ของคายเขาก็เลยเรียกทีมของเขาทุกคนมาประชุมกันที่คุกเพราะว่าตอนนี้เป้าหมายของนิกก็คือตามหาผู้สมรู้ร่วมคิดของคายให้เจอซาร่าที่เป็นลูกน้องของนิกเธอก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งคนนี้เขาก็พอมีเส้นสายที่จะสามารถตรวจสอบการถือครองทรัพย์สินของนิกได้เพราะว่าคายตั้งบริษัทอยู่ที่ปานามามันก็เลยเป็นเรื่องที่ตรวจสอบยากมากนิกเขาก็เลยสั่งว่าเอาตัวเลขการใช้จ่ายของบริษัทของคายมาเปรียบเทียบการซื้อที่ดินในเขตอุตสาหกรรมถ้าเลขมันตรงกันเราจะได้รู้ว่าคายซื้อที่ไหนไว้บ้างซาร่าก็บอกว่าได้เลยเดี๋ยวเธอจะขอให้เพื่อนเธอหาข้อมูลการใช้จ่ายของบริษัทของคายมาให้แล้วตอนนี้ก็ใกล้เวลาหกโมงเช้าทีมของนิกทุกคนก็ลุ้นกันว่าถ้าเกิดว่าหกโมงเช้าจริงๆพวกเขาจะมีใครตายบ้างหรือเปล่าแล้วพอหกโมงเช้ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนิกคิดว่าจริงๆคายก็ไม่ใช่พระเจ้าเขาก็แค่เตรียมมาพร้อมเฉยๆเขาก็เลยสั่งให้ทุกคนกลับบ้านไปพักสัก สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วค่อยกลับมาที่นี่ใหม่พอทุกคนกำลังกลับบ้านอยู่ๆรถมันก็ระเบิดทีมของนิกเกือบทุกคนตายหมดตำรวจก็มาเก็บกวาดหลักฐานพวกเขาก็เจอสัญญาณรีโมทที่ทิ้งไว้ด้านนอกแล้วไอ้สัญญาณตัวนี้มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมีรถยนต์เกิดขยับขึ้นมาคนร้ายมาซุกระเบิดไว้ที่ถังน้ำมัน รปภก็ตรวจสอบแล้วแต่ว่าไม่เจอเพราะว่าพวกเขาไม่ได้ตรวจสอบที่ถังน้ำมันด้วยแต่ว่ามันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งทางตำรวจก็ตรวจสอบรถของนิกเหมือนกันรถของนิกไม่มีระเบิดอยู่เลยเพื่อนของนิกก็คิดว่าไอ้คนร้ายมันคงเก็บนิกไว้ท้ายสุดแน่นอนแล้วทีนี้เพื่อความปลอดภัยนิกก็เลยให้ครอบครัวอยู่ในการดูแลของตำรวจพอส่งลูกกับเมียเสร็จเขาก็ไปหาคายเรียกคายออกมาให้เจอข้างนอกพอเจอหน้ากันเขาก็ต่อยเลยนิกก็ถามว่าตกลงจะหยุดเรื่องนี้ไหมแล้วจะให้หยุดอะไรนี่เขาแค่เพิ่งเริ่มเองคายมั่นใจเลยว่าไอ้ระบบยุติธรรมที่เรามีอยู่ตอนนี้เขาจะพังมันให้หมดและเดี๋ยวจะได้รู้เลยว่าสงครามเต็มรูปแบบมันเป็นยังไงนิกคิดว่าต่อให้พูดอะไรกับคายตอนนี้ก็คงไม่มีประโยชน์เขาก็เลยกลับไปก่อนจากนั้นนิกก็ไปร่วมงานศพของซาร่าแล้วก็ลูกน้องของเขาทุกคนที่โดนระเบิดแล้วพอถึงช่วงเดินทางกลับมันก็มีคนคอยจับตาพวกเขาอยู่แล้วก็บังคับรถหุ่นยนต์ติดอาวุธคอยเล็งปืนไว้ที่พวกของนิกพอหุ่นยนต์ตัวนี้ประจำตำแหน่งคนร้ายมันก็กดปุ่ม อี เอ็ม พี ทำให้ไฟฟ้าในรถยนต์ใช้งานไม่ได้รถทุกคันเลยจอดสนิททุกคนก็รู้สึกแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างแปลกๆแล้วพอหันไปมองรอบๆพวกเขาก็เห็นหุ่นยนต์เล็งปืนมาที่ทางนี้จากนั้นคนร้ายก็สั่งยิงปืนแต่ว่ารถที่โดนยิงมีแค่คันเดียวเป็นรถของอัยการและรถคันนี้ก็ถูกยิงซ้ำด้วย อาร์ พี จี ซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดผู้ว่าการรัฐก็เลยออกคำสั่งว่าที่รัฐแห่งนี้ให้มีกฎอัยการสูงสุดแล้วก็ให้ใช้การเฝ้าระวังสูงสุดและใครก็ตามที่ออกจากบ้านทุกคนต้องถูกตรวจสอบทั้งหมดแล้วปฏิบัติการนี้จะหยุดจนกว่าพวกเราจะจับคนร้ายได้จากนั้นนิกก็มานั่งหาข้อมูลต่อเผื่อจะมีข้อมูลอะไรบอกว่าใครคิดจะทำอะไรต่อไปแล้วอยู่ๆเขาก็ได้รับเมลมาหนึ่งฉบับเป็นเมลจากเพื่อนของซาร่าเป็นตารางทรัพย์สินของบริษัทของคายจากนั้นเขาก็โทรไปหาข้อมูลการซื้อขายอสังหาทั้งหมดในรอบสิบปีของเมืองนี้พอนิกลองเทียบราคาดูมันก็มีบางจุดที่ราคาตรงกันเขาก็เลยรู้ว่าคายซื้อที่ไหนเอาไว้บ้างแล้วมันก็มีอยู่ตึกหนึ่งเป็นตึกที่ใกล้คุกที่สุดคายกับเพื่อนทั้งสองคนก็เลยนัดเจอกันที่นั่นแล้วก็พากันงัดเข้าไปในตึกพอลองตรวจสอบดูพวกเขาก็เจอกับทางลับแล้วพอเข้ามาในอุโมงค์ในนี้มีทั้งปืนแล้วก็เครื่องแบบสลับปลอมตัวแถมยังมีแผนผังของคุกอีกแล้วพอลองเดินมาเรื่อยๆไออุโมงค์ที่คายขุดเอาไว้มันดันไปเชื่อมต่อกับคุกที่เป็นห้องขังเดี่ยวคายวางแผนเอาไว้ทั้งหมดตั้งแต่แรกแล้วพอลองเปิดประตูเข้าไปพวกเขาก็ไม่เจอคายอยู่ในห้องขังทั้งสองคนยิ่งงงเข้าไปใหญ่ถ้าคายมันไม่อยู่ที่นี่แล้วมันจะไปอยู่ไหนได้ตอนนี้คายเขาแอบออกมาข้างนอกแล้วก็ปลอมตัวเป็นภารโรงจากนั้นก็ตีเนียนเดินไปเข้ารัฐสภาแถววันนี้ยังมีการประชุมรัฐมนตรีอีกเจ้าหน้าที่ก็ลองตรวจสอบดูพอเห็นว่าไม่มีอะไรเขาก็เลยปล่อยไปส่วนนิกกับเพื่อนเขาก็เจอเอกสารของคายเป็นบัตรของภารโรงที่เข้าศาลาว่าการทั้งสองคนก็เลยคิดว่าคายต้องอยู่ที่นั่นแน่นอนทั้งคู่ก็เลยรีบไปที่ศาลาว่าการพอมาถึงที่นี่นิกก็ถามเจ้าหน้าที่ว่าคืนนี้มันมีงานอะไรหรือเปล่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็ตอบว่าคืนนี้มีงานประชุมรัฐมนตรีอยู่ที่ชั้นหกแล้วพอนิกดูกล้องวงจรปิดเขาก็เห็นรถเข็นทำความสะอาดเขาก็ถามว่าแล้วไอ้นี้มันอยู่ชั้นไหนเจ้าหน้าที่บอกว่าชั้นห้านิกกับเพื่อนก็เลยรีบขึ้นไปพอลองไปค้นดูชั้นที่ว่าพวกเขาก็เจอกล่องแปลกๆอยู่กล่องหนึ่งพอเปิดออกมาชัดเลยไอ้กล่องที่ว่านี่คือระเบิดถ้าดูจากระเบิดความแรงของมันระเบิดได้ทั้งชั้นแล้วก็ชั้นที่อยู่เหนือหัวแล้วด้วยเพื่อนของนิกก็เลยคิดจะโทรหารปภ ให้อพยพคนออกจากที่นี่แต่นิกเขาห้ามไว้ก่อนตอนนี้คายมันน่าจะดูอยู่ถ้าเกิดมีการอพยพคนเกิดขึ้นเขาจะกดระเบิดแน่นอนเพื่อนของนิกก็เลยถามว่าแล้วนี่จะให้ทำยังไงส่วนคายตอนนี้เขาเพิ่งกลับมาที่อุโมงค์ที่เขาขุดเอาไว้แล้วพอดูจากกล้องวงจรปิดที่เขาแอบติดเอาไว้เขาก็เห็นแล้วว่าตอนนี้พวกรัฐมนตรีกำลังประชุมกันอยู่แล้วเรื่องที่ประชุมก็ไม่ใช่เรื่องอะไรเป็นเรื่องของเขาเองคายก็เลยรีบกลับไปที่ห้องขังแล้วก็เอามือถือสลับจุดระเบิดไปด้วยแต่พอมาถึงก็เห็นว่านิกดักรออยู่แล้วเอ้ามันเข้ามาได้ไงวะเนี่ยนิกบอกเลยว่าคายฉลาดมากเขาไม่เคยเจอใครขุดอุโมงค์ทะลุคุกมาก่อนแถมไอ้เรื่องผู้สมรู้ร่วมคิดของคายก็ยังไม่มีอีกคายเป็นคนทำเองทั้งหมดนิกเขาแนะนำให้คายหยุดเรื่องทั้งหมดดีกว่าแล้วถ้าคายไม่หยุดเขารับรองได้เลยว่าคายต้องเสียใจตลอดชีวิตแน่นอนคายก็นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจไม่หยุดแล้วเขากดสั่งระเบิดนิกมันก็เลยรีบหนีออกจากห้องแล้วเขาก็บอกกับคายว่าเขาเตือนแล้วใช่ไหมว่าถ้าไม่หยุดจะต้องเสียใจทีหลังคายมันก็งงแถมประตูทางออกของเขาทุกทางถูกปิดไว้ทั้งหมดพอลองก้มมาดูใต้เตียงโหแม่งแอบเอาระเบิดวางไว้ใต้เตียงนี่เองส่วนนิกกับเพื่อนของเขาทั้งสองคนก็รีบวิ่งหนีจากนั้นพอเวลาผ่านไปสามสิบวิระเบิดมันก็เริ่มทำงานแล้วนิกเขาก็เป็นคนหยุดคายเอาไว้ได้แล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่โดเนทกันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ